สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะมาตรวจเช็คสภาพอากาศของวันนี้กันอีกแล้วนะครับ วันนี้ก็คือกรมอุตุเตือนฝนถล่ม สามสิบสอง จังหวัด ภาคใต้ฝนตกหนักร้อยละ เจ็ดสิบ ของพื้นที่ ให้ระวังน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลาก ไทยตอนบนอากาศเย็นกับภาคอีสานนั่นเองครับ อุณหภูมิลดนั่นเอง วันนี้ก็คือ ห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด พยากรณ์อากาศ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงข้างหน้า บริเวณความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นกำลังปานกลางจากประเทศจีน ปกคลุมด้านตะวันออกของภาคเหนือ ภาคกลาง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ และทะเลจีนใต้ ลักษณะเช่นนี้ก็จะทำให้ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ยังคงมีอากาศเย็นในตอนเช้าและอุณหภูมิลดลงอีกเล็กน้อย โดยมีฝนเล็กน้อยบางแห่งในขณะที่มีลมตะวันออกเฉียงใต้พัดปกคลุมภาคเหนือด้านตะวันตกและภาคกลางตอนบน และร่องมรสุมเลื่อนลงมาพาดผ่านภาคใต้ตอนบน ทำให้ด้านตะวันตกของภาคเหนือและภาคกลางและภาคใต้ มีฝนตกหนักบางแห่งไปด้วยนั่นเองครับ จึงขอให้ประชาชนบริเวณดังกล่าว ให้ระวังอันตรายจากฝนตกหนักและฝนที่ตกสะสม ซึ่งก็อาจจะทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลาก โดยเฉพาะพื้นที่ลาดเชิงเขาใกล้ทางน้ำไหลผ่านและพื้นที่ลุ่ม รวมถึงดูแลรักษาสุขภาพเนื่องจากสภาวะอากาศที่เปลี่ยนแปลงในช่วงนี้เอาไว้ด้วย ส่วนคลื่นลมบริเวณอ่าวไทยมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร จึงขอให้ชาวเรือบริเวณทะเลอันดามันและอ่าวไทย เดินเรือด้วยความระมัดระวังหลีกเลี่ยงการเดินเรือในบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองเอาไว้ด้วยนะครับสำหรับดินฟ้าอากาศประเทศไทยวันนี้ตั้งแต่เวลา ศูนย์หกจุดศูนย์ศูนย์ น ถึงเวลา ศูนย์หกจุดศูนย์ศูนย์ น ของวันพรุ่งนี้ก็มาดูตามภาคดังต่อไปนี้เลยนะครับ เริ่มที่ภาคเหนือมีฝนฟ้าคะนองร้อยละหกสิบของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่งบริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ ลำพูน ลำปาง สุโขทัย ตาก และกำแพงเพชร อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสี่ อุณหภูมิสูงสุด ยี่สิบแปดถึงสามสิบสาม องศา ลมตะวันออกเฉียงใต้ความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกเฉียงเหนืออากาศเย็นในตอนเช้าและอุณหภูมิจะลดลงอีกเล็กน้อย โดยมีฝนเล็กน้อยบางแห่ง อุณหภูมิต่ำสุดจะอยู่ที่ สิบเก้าถึงยี่สิบสาม องศา ส่วนอุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ สามสิบเอ็ดถึงสามสิบสาม องศา ลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว สิบถึงยี่สิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคกลางมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสี่สิบของพื้นที่และมีฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณจังหวัดนครสวรรค์ อุทัยธานี ชัยนาท และกาญจนบุรี อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้า อุณหภูมิสูงสุด สาม สิบถึงสามสิบสาม องศา ลมตะวันออกเฉียงใต้ความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ สี่สิบ ของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดชลบุรี ระยอง จันทบุรี และตราด อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบหก อุณหภูมิสูงสุด สามสิบเอ็ดถึงสามสิบสี่ องศา ลมตะวันออกเฉียงใต้ความเร็วจะอยู่ที่ สิบห้าถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นจะสูงมากกว่า สอง เมตร นั่นเองครับ ภาคใต้ฝั่งตะวันออกมีฝนฟ้าคะนองร้อยละเจ็ดสิบของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่งบริเวณจังหวัดเพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา ปัตตานี ยะลา และนราธิวาส อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้า อุณหภูมิสูงสุด สามสิบเอ็ดถึงสามสิบสาม องศา ลมแปรปรวน ลมความเร็วอยู่ที่ สิบห้าถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันตกมีฝนฟ้าคะนองมากหน่อยร้อยละเจ็ดสิบของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่งบริเวณจังหวัดระนอง พังงา ภูเก็ต กระบี่ ตรัง สตูล อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบห้า อุณหภูมิสูงสุด สามสิบเอ็ดถึงสามสิบสี่ องศา ลมตะวันออกความเร็ว สิบถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นต่ำกว่า หนึ่ง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า หนึ่ง เมตร มาดูที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑล จะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ สี่สิบ ของพื้นที่ อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบห้า อุณหภูมิสูงสุด สามสิบเอ็ดถึงสามสิบสาม องศา ลมตะวันออกความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนั่นเองครับ นี่ก็คือสภาพอากาศของวันนี้ก็ตามที่ได้กล่าวมาข้างต้นข้าง ครั้งแรกว่ามีจังหวัดไหนบ้างที่ได้รับฝนในครั้งนี้ และทางภาคเหนือกับภาคอีสานตอนบนก็จะมีอุณหภูมิลดลงก็คือช่วงเช้าหรือกลางคืนอากาศก็จะเย็นสบายนั่นเองครับ ชอบคลิปนี้และมีประโยชน์ก็ช่วยกดและก็ติดตามให้ทางช่องเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ แล้วค่อยพบกันในคลิปหน้านะครับ